สวัสดีนีฮาวค่ะซินเจียยุอีสินนีหัวใช้ขอให้รวยรวยเฮงเฮงในวันตรุษจีนค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่ารวยรวยเฮงเฮงแล้ว น้องๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนจีนถึงชอบสีแดง แล้วทำไมจะต้องแขวนโคมไฟและจุดประทัดในวันตรุษจีน ถ้าคุยกันแบบทั่วไปนะคะ Red is a lucky color for Chinese people. Red is a lucky color for Chinese people. สีแดงเป็นสีแห่งความโชคดีและความเป็นสิริมงคลสำหรับชาวจีนค่ะ แต่ถ้าเราลงลึกเข้าไปในวัฒนธรรมจีนแล้วนะคะ คนจีนมีความเชื่อที่ว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่สามารถไล่ภูตผีปีศาจได้ค่ะ ปีศาจที่ว่านี้นะคะมีชื่อว่าเหนียนค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆชนิดที่ว่าทั้งหมีทั้งเสือทั้งสิงโต หรือแม้กระทั่งงูเนี่ยยังกลัวเลยนะคะ ในคืนก่อนวันตรุษจีนนะคะ เจ้าตัวเนี้ยจะออกมาในชุมชนนะคะ เพื่อที่จะกินทั้งคนและกินทั้งอาหารค่ะ คนจีนเลยเชื่อว่าจะต้องเก็บตัวภายในบ้านแล้วเอาอาหารทั้งหมดเนี่ยไว้ในบ้านเท่านั้นค่ะ แต่ต่อมาค่ะ ก็มีการค้นพบว่าเจ้าเหนียนตัวนี้เนี่ยกลัวทั้งสีแดงและกลัวทั้งเสียงดัง เขาเลยแขวนโคมไฟสีแดงและจุดประทัดเพื่อไล่เหนียนออกไปจากชุมชนนั่นเองค่ะ คำว่าประทัดนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า firecrackers firecrackers ซึ่งแปลว่าประทัดค่ะ อย่าลืมเติมตัว s นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัว s ด้วยเนี่ยจะแปลว่าประทัดหลายอันค่ะ แต่ถ้าไม่มีตัว s เนี่ยจะแปลว่าประทัดอันเดียวค่ะ ส่วนคำว่าโคมไฟสีแดงนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า red lantern red lantern ซึ่งคำว่า lantern แปลว่าโคมไฟหรือตะเกียงค่ะ ส่วน red นะคะก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่แนทก็มาโพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีใจเจียนค่ะ